สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับเจ้าของรถตัวจริงน้องพีรดานะคะอันนี้เป็น EP 2 นะคะวันนี้ที่เราบอกไปเมื่อ EP ที่แล้วว่าเจ้าของรถอายุน้อยมากแค่เท่าไหร่นะ
23ค่ะ
23 นะคะคือน้องเป็นรถคันแรกนะคะก็คือมาซื้อรถนิสสันอเมร่าเนาะจองไว้ประมาณ3เดือน2เดือนแล้วแต่ว่าไม่ใช่ไม่มีรถนะน้องบอกว่าได้เลิกวันนี้วันที่7นะคะก็คือวันนี้เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์น้องหน่อยนะว่า เรื่องเอกสารไฟแนนซ์ยากไหมคะ
ไม่ยากค่ะ เพราะว่าตอนแรกคิดว่าจะไม่ผ่าน
ตอนแรกเป็นยังไงคิดว่า
แต่พอพี่จุ๊บแจงบอกว่าผ่านแล้วดีใจมากเลยค่ะใช่
ดีใจมากเนาะน้องอายุ23ทำงานเงินเดือนหมื่นนิดๆนะคะแต่ว่าอันนี้คุณพ่อกู้ร่วมเป็นรถคันแรกด้วยนะแต่ว่าจะแอบบอกว่าน้องมีเครดิตดีเกี่ยวกับบัตรเครดิตนิดหน่อยเนาะน้องก็จะมีเครดิตดีนะคะแล้วก็เรื่องการรับรถ พี่มีการอัปเดตให้ดูไหมคะ
มีค่ะ อัปเดตให้ดูตลอดเลยค่ะ
พอใจไหมกับรถคันนี้
พอใจมากค่ะ
พอใจมากนะคะถ้า10คะแนนให้กี่คะแนนดี
ให้100คะแนนเลยค่ะ
ให้ 100 คะแนนขอบคุณมากๆเลยค่ะวันนี้ถูกใจไหมคะ รถสวยไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ อันนี้เจ้าของรถตัวจริงมาด้วยนะคะก็วันนี้นะคะถ้าอยากเป็นเจ้าของนิสสันอเมร่านะคะง่ายๆแบบน้องพีรดานะคะคือสามารถทักมาได้เลยเนาะแล้วก็วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอให้เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ ก็กิจการรุ่งเรืองแล้วกันเนาะขอให้ได้โบนัสแบบ10เดือนนะ <laughs> ขอบคุณค่ะค่ะยังไงถ้าเกิดลูกค้านะคะอยากเป็นเจ้าของนิสสันนะคะอเมร่าง่ายๆแบบน้องพีรดานะคะสามารถทักมาหาจุ๊บแจงได้เลยนะคะที่เบอร์ 0896935753 นะคะหรือนิสสัน HK ชัวร์นะคะสำนักงานใหญ่บางบัวทองได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายกล้องลุงเปียกหน่อยบ๊ายบายค่ะ